ดาวเสาร์เป็นดาวที่สวยที่สุดในระบบสุริยะด้วยวงแหวนกว้างหลายหมื่นกิโลเมตร แต่ถ้าคุณคิดจะยืนบนนั้น คุณจะตกลงไปทันที ดาวเสาร์ไม่ได้มีพื้น แต่มันคือดาวก๊าซยักษ์ มันเต็มไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง อุณหภูมิชั้นบนสุดของเมฆประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า องศาเซลเซียส แต่ถ้ายิ่งลึกลงไปจะร้อนขึ้นเนื่องจากแรงกดดันสูง ไม่มีดิน ไม่มีหิน ไม่มีที่ให้ยืน มีลมแรงมาก และพายุหมุนขนาดใหญ่ เช่น วงแหวนพายุหกเหลี่ยมที่ขั้วเหนือ ลักษณะลวดลายแถบเมฆเป็นแถบสีอ่อนและเข้มขนานแนวเส้นศูนย์สูตร คล้ายกับดาวพฤหัสบดีแต่สีอ่อนกว่าและไม่ค่อยชัดเจนเท่า นอกจากนี้ดาวเสาร์ยังมีวงแหวนที่โดดเด่นที่สุดในระบบสุริยะที่ทำจากน้ำแข็งและเศษหิน พื้นผิวที่เราเห็นจากกล้องโทรทัศน์จริงๆ เป็นเพียงแค่ยอดชั้นเมฆเท่านั้น ดาวเสาร์เป็นดาวที่สวยที่สุด แต่ก็เป็นดาวที่คุณไม่มีทางเอาชีวิตรอดได้แม้แต่ก้าวเดียว